สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี หกเจ็ด วันนี้จะวางแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ คอตำลาวนะครับเนาะที่หลายคนเรียกกัน มีวันพุธนะครับเนาะมีทั้งฮานอยและลาวนะครับ รัฐบาลไทยก็วันนี้วันจันทร์ครับเนาะพูดผิดวันนี้วันจันทร์มีทั้งนอยและลาวนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยก็รอวันพฤหัสนะครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอย รอวันพฤหัสนะครับ อีก สองสาม วันนะครับเนาะ ได้ลุ้นกัน ตอนนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนนะครับ ค่าเวลานะครับเนาะ แต่บางคนไม่สนใจรัฐบาลไทยนะครับเนาะ บางคน ฮานอยลาวอย่างเดียวนะครับเนาะ รัฐบาลไทยเขาบอก ซื้อยากประมาณนี้ครับเนาะ ก็ดูให้เป็นแนวทางนะครับลาวพัฒนา วันนี้ก็ไปอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็เอาคลิป พลมนมาเที่ยวนะครับเนาะชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิม ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธาร เหมือนเดิม วิวสวยๆนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆนะครับเนาะ ลมพัดเย็นๆก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับก็เน้นที่แนวทาง แนวทางก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทาง เท่านั้นนะครับเนาะ ถ้าชอบค่อยจัดถ้าขัดก็ผ่านก็ชมเพื่อความบันเทิงไปเหมือนเดิม ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับ ฮานอยไอฮานลาวพัฒนานะครับเมื่อว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผลนะครับแน่นอนมากเลย เลขหกตัวนะครับเจ็ดสอง หนึ่งหนึ่ง ห้าห้านะครับ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งห้าห้า สองตัวล่างก็หนึ่งหนึ่งนะครับ สองตัวบนก็ห้าห้าแน่นอนมากเลย แล้วบอกให้ห้ามกลัวเบิ้ลก็เบิ้ลพี่เขาก็จัดเต็มเลยทั้งบนและล่างเลย แน่นอนมากเลยพี่เขาไม่ปราณีเลยนะครับเนาะ รู้ว่าเราไม่ชอบเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่งก็คือสองตัวล่างนะครับ ห้าห้าก็คือสองตัวบน สามตัวบนก็หนึ่งห้าห้านะครับ ก็ แนวทางของเราไป เด่นสี่เด่นห้าก็จริงนะครับ เด่นสี่เด่นห้าก็จริง แต่เราไม่มีห้าห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะ เรามีแต่หนึ่งห้านะครับเนาะ เสียดาย พี่เขาไม่เบิ้ลโดนแน่ๆครับถ้าพี่เขาไม่เบิ้ล โดนหนึ่งห้าเราแน่ๆตัวเน้นเลยนะครับ แต่พี่เขาเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลย เสียดายนะครับเนาะแต่ถ้าใครรูดก็น่าจะได้นะครับห้าห้า เขารู้ว่าเราไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับเนาะเขาก็จัดหนักจัดเต็มเลย เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับเนาะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งห้าห้าเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังครับเนาะ แน่นอนมาก ของเราให้ห้าหนึ่งไปก็หงายหลังครับเนาะหงายหลังเลย เสียดายนะครับเนาะไม่เป็นไรครับวันนี้แก้ตัวใหม่ดูดิพี่เขาจะหลบได้อีกนานแค่ไหน หลบได้หลบไปนะครับเนาะ หลบได้หลบไป วันนี้ก็ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับดูที่จะเบิ้ลอีกไหม เราลุ้นอย่างเดียวนะครับเนาะลุ้นใจพี่เขาเบิ้ลแต่พี่เขาก็จ้องแต่จะเบิ้ลนะครับเนาะสวนทางกัน ก็ วันนี้สะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ขึ้นในแคปทุกคลิปนะครับ ถ้าใครสะดวกจดก็อย่างที่เคยบอกไว้ประจำนะครับแล้วก็ ผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับเนาะสำหรับคนสะดวกจด เพราะถ้าเราไม่กดหยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยนะครับเนาะจดไม่ทัน ถ้าคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะบอกเทคนิคคนสะดวกจดนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ วันนี้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งนะครับ ลาวพัฒนารอบสองทุ่มนะครับเนาะ สองทุ่มสิบห้าประมาณนี้ สองทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับเนาะ จอกหมูออกจ่านะครับ วันนี้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งนะครับจับคู่ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นศูนย์เด่นหนึ่ง จับคู่ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้านะครับ แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก หนึ่งเจ็ด สามคู่นะครับเนาะ ก็ชุดสามตัวก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม ชุดสามตัว ก็มีเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หก แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหกนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หก แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ ตามลำดับสามคู่นะครับเนาะสามชุด ก็ ครบถ้วนนะครับทั้ง ลาวพัฒนา แล้วก็ชุดสองตัว สามตัวนะครับเนาะลงให้ครบถ้วน ใครชอบแบบไหนก็จัดนะครับเนาะชอบชุดสองตัวชุดสามตัวก็ว่าไปนะครับเนาะ แต่ก่อนว่าแต่ก่อนไม่ลงนะครับว่าชุดสามตัว บางคนบอกว่าลงให้หน่อยถ้าชอบวันไหนชอบจะได้จัดวันไหนไม่ชอบก็จะข้ามไป เพราะว่าชุดสามตัวลงทุนน้อยกำไรงามครับเนาะเผื่อมันฟุกเข้าประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เลยลงให้ตลอดเลยนะครับเนาะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปประมาณนี้ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะทั้งชุดสองตัวสามตัวใครชอบก็ไปลงทุนได้เลย ก็คนงบน้อยก็เหมือนเดิมนะครับถ่ายคลิปคนงบน้อย อย่าทุนกับเขาแต่งบน้อยก็ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะเผื่อจะฟุกเข้านะครับเนาะ เผื่อฟุกเข้า หรือถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก แล้วก็หนึ่งเจ็ด ถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็ จัดตัวอื่นได้เลยนะครับเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ ชอบไม่เหมือนกันว่ากันก็ไม่ได้นะครับเนาะ มี ห้าคู่ที่เหลือเลือกเอาได้เลย แต่ถ้าผมชอบวันนี้สุดที่สุดคือสามคู่นี้นะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์หก หนึ่งเจ็ด ประมาณนี้นะครับสามคู่นี้ ก็วันนี้ก็ลุ้นนะครับเนาะลุ้นอย่างเดียวว่าอย่าให้พี่เขาเบิ้ลนะครับเนาะพอแล้ว เบิ้ลไปแล้วทั้งหน้าทั้งหลังไปแล้ววันนี้ก็จะเบิ้ลนะครับเนาะพักมั่งนะครับเนาะพักมั่ง เห็นว่าเราไม่ชอบเลขเบิ้ลก็เบิ้ลเอาเบิ้ลเอานะครับเนาะ จริงๆเลขเบิ้ลซื้อง่ายนะครับเนาะ ไม่ต้องกลับด้วย แต่ไม่รู้เป็นไรเราไม่ชอบนะครับเนาะของแสลงนะครับ ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะเราไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ลเท่าไหร่ ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ